นะครับเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางไปฮ่องกงกันนะครับ พา แม่แม่มาไป
แม่นี่พี่ไม่ใช่แม่
หมูนี่ แม่อยู่ด้านหลังนี่นี่
ไปกับ
พี่สาวด้วย
ไปกับใครไปกับใครไปกับบริษัทอะไรขายของไหม
เที่ยวกับโด้ครับ
เที่ยวกับโดครับผมนี่ หัวหน้าทัวร์เราวันนี้ครับ
หล่อมาก
โดโดเอ็กติโม
หัวหน้าทัวร์นี่มีเท่าไหร่นะกี่คนนะ
สี่คน
สี่คน
สี่มาก
คนนู้นด้วยคนนู้นด้วย
โอเคกำลังเช็คอินอยู่เดี๋ยวเราไปเที่ยวฮ่องกงกันครับ พาแม่ไปมู ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับ ตากล้องครับถ่ายรูปไหม
เลยถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายวิดีโออยู่
สามแม่สามแม่
mini heart mini heart
นี่ไม่ค่อยอยากไปหรอกนะเนี่ย
ตอนนี้ถึงสนามบินฮ่องกงกันนะครับ
คนประมาณ5 ล้านคนล้านแปด
ตอนนี้ มาถึงสนามบินแล้วนะครับ ก็
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เที่ยว
อันนี้เอาผักเอาไฟ
เที่ยวกับโดนะครับผมก็มีรถมารับเลยครับ
ไอ้นี่ ดูตรงดูข้างหน้าไอ้นี่เอาผักดูไฟก่อนเอาผัก
รถตู้มารับสองคนสองคัน
ใครใครไปก่อนเอา
นี่บินโดรนนะครับ
เฮ้ยโดนทำโดนโฆษณาเฟี้ยวอ่ะ
บินโดรนนะครับ ตรงริมหาด ตรงนี้ริมหาดนะวิกตอเรีย
ที่สอนร้านนี้นะนี่นะจะส่งไปให้เด็ก
ใช่ใช่คีสอน ยิมซาจุย เออ
อันนี้คือ DL อันนี้คือแม่เรา
นี่กำลัง ถ่ายรูปกันนะครับ ในแบบโนหนึ่งของทริปเราคราวนี้
ได้ปะโอน เอาไปก่อนขอเลย ตอนนี้เราอยู่ที่วิกตอเรียเบย์ค่ะ เรามารอดูไฟกันอย่างใจจดใจจ่อตอนเวลา 2 ทุ่ม ขณะนี้เป็นเวลา อีกประมาณ 5 นาที ไฟจะมา และดูคนประชากรมหาศาลถ่ายไป ทุกคนมารอดูไฟเหมือนเรา
มันมีเฉพาะวันอาทิตย์ใช่ไหม
ไม่มีทุกวัน
เอาเหรอ
มีทุกวันเลย
ทุกคนมารอดูไฟ ทุกคนมารอดูไฟเยอะมากค่ะ
คนเยอะมาก อีกประมาณ
เธอระวังโทรศัพท์ตกน้ำ
5 นาทีครับ
5 นาที
จะเริ่ม โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดู
จากรัฐยุ่นยุ่นยุ่น
เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ก็พูดอยู่ แฟนคลับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบอก ไอ้ร้านนั้นนั่งหน้านะ นั่งที่เดิมนะ ร้าน
ไปขึ้นรถครับเดี๋ยว เราจะไปกินข้าวที่ ร้านกีสอน
เจอครับ
ไอ้ร้านที่ฉันชี้เธอดูแน่เลยทำไมอ่ะร้านนั้นมันใหญ่กว่า
ตอนนี้เรา มาถึงที่นี่แต่ว่าร้านเต็มเลยครับแต่ไปอีกสาขาหนึ่งใกล้ๆเดินไป5
ให้ไปร้านที่ใหญ่
นาทีกีสอนเหมือนกันไป ร้านเดียวกัน
Thank you อลังการ
ถ่ายวิดีโออยู่
เราได้กินแฮชแท็กดีแล้ว อันนี้
ตอนนี้ได้แฮชแท็กบี ไม่มีคิว
ปกติคนเยอะมาก
ทาร์ตไข่เดี๋ยวเรามาลองกินดูป่ะ
อาร์ตนะ
อันนี้ห่านนะครับผม
ตะเกียบก็ไม่เหมือนกันนะเนี่ยจะบอกให้ว่ามาเห็นไหม
อาร์ตได้ไหม
อันนี้ผักอะไรอ่ะ
ที่มันเหมือน
ฮ่องกงน้ำมันหอยเหรอ
นา
ไต้หวันฮ่องไม่ใช่เดี๋ยวอะไรนั่นเลยนะคณะฮ่องกง
กระดาว อันนี้ไก่
เธอเงามากหนัง
นี่
นะตรงนะ
หมูกรอบ
นึกถึงตอนไปนี่ไหมเจ๊
อันนี้ดูมีสุขภาพดีแต่อาจจะ
แล้วก็มีเป็น
ไปเชงเม้ง
เส้นให้เลือกแล้วก็
ไปเชงเม้ง
ข้าวครับผม
อันนี้คือ
โอเค
โก
ที่ Can I have this bowl more one piece just empty bowl
ไก่มา แล้วครับ หมูแดง น่ากินมาก
ทำ
น่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก
นี่ไง จำไม่ได้
อือหือ ทัดไข่
ดีมากเวอร์
ดีไม่ดีอะมึงไปแล้ว ทีละร้อย
อะไรปะ
แฮชแท็กบี อร่อย
เหมาเลย10 ชิ้น
แต่ว่า
ตอนแรกมันกินร้อนๆน่าจะอร่อยดีนะ
มัน
เรากินแบบร้อนๆจากเตาอ่ะน่าจะฟินกว่านี้
ห่าน หมูกรอบหมูแดงตรงนี้มันไปหน่อยนะ มันไปหน่อยเค็ม
มีอีก
โดบอกเลยนะกินแล้วทำไมนะหน้าบวม
กินแล้วไตหน้าบวมครับโซเดียม
จำทุกคนไม่ได้
โซเดียมเยอะคนบวมหมดเลย โซเดียมเยอะเกินเราไม่ถ่ายรูปรถ
วันนี้วันที่2นะครับผม
ถ่ายให้ โจ้ถ่ายดิ
กำลังจะไป
แม่หันหน้ามา
ไหว้พระกันสวัสดีครับ ไปเดี๋ยววันแรกเราไปที่ Repulse Bay นะครับไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไปครับไป
ลูกตรงนี้ขอเงินขอทองและจมูกดูดซับ
นี่ปีเสียตัวผู้ จมูกครับ
ตัวนู้นเรื่องคนในครอบครัว
ขอนานขนาดนี้ก็เลยเนาะ
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปให้เขาหน่อย จมูก
แม่ถ่ายให้แม่รูปยังอ่ะ ไม่เป็นไร ได้
คือลูกตรงไหนอะลูกจมูกแล้วลูกตรงกระดิ่งด้วยเหรอ
ไม่หยุดไม่หยุดรูปไม่หยุด
ลูกกระดิ่งทีก็พอแม่
อันนี้อะไรให้ลูกเชื่อฟังไม่มี
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรหลาน
คือประตู
หลาน
อันนี้เขาขอเรื่องเดียว
เบงพันไม่ได้
แต่ถ้าสมหวังเราต้องมาใหม่ใช่ไหม
เราจะมากราบไหว้ท่าน
ขายได้จากได้นะ แบงค์พันอะไร พี่ดูยัง
ถุงเงินด้วยนะมา
พี่อ้นเล่นพี่พึ่งให้หน่อย
ลูกผ่านกระเป๋าถุงเงินด้วยถุงถึงถุงเท้า
นี่มัน
ทีเดียวเลย
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทีเดียวสำเร็จ ทีเดียวสำเร็จทีเดียวสำเร็จ เป็นก้อนทองสมัยก่อนไงก้อน เงินตำลึงทอง
อ๋อเออใช่ครับเหมือนเลยนะโดโดมาโชว์หน่อยเงินตำลึงทองสมัยก่อน
ตำลึงทองครับ
นี่
ต้องหาพับแล้ว
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้ดูด้วยไปพี่ครับ
ไป พี่ถ่ายวิดีโอให้
ครับเป็นนางแบบรูปเลยครับ
มีชีวิต
ด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
ซ้ายขึ้นค่ะแล้วก็เดินตรงไปเลยค่ะ ซ้ายขึ้นนะคะ ซ้ายขึ้นค่ะ ลงเท้าขวานะคะ เทพเจ้าจันทรา
ชื่อวันเดือนปีเกิดค่ะ แล้วก็หากเราไม่มีเนื้อคู่ขอให้เจอพบเนื้อคู่เร็วๆหรือถ้าเรามีเนื้อคู่อยู่แล้ว
บอกว่าอาชีพด้วยไหมหรืออะไรตีแบตอะไรอย่างเงี้ย
ชื่ออ๋อ
ถ้ามีแล้วอยากเปลี่ยนอ่ะ
ถ้ามีแล้วอยากเปลี่ยนก็ขอได้
ไปเธอสองคน ไปเธอขอ
อ่า
แล้วก็ทำมือเป็นเลขแปด
โอเค ซ้าย ขวา ทำมือเป็นเลข8
เลิศอยู่เลิศอยู่ต่อได้
อ่า เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
ปังปังปัง
เธอเวอร์
อ้าว เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
ยังไง
<laughs> อ่า
แค่นั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
อ่า เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ไปเลยเจ้าหัว ต้องดูท่าดูท่า เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เดี๋ยวเราอ่านแอคซะหน่อยเลย
อันนี้เสื้อเท่ด้วยตอนลูก
เขาต้องแอคหน่อย
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
นี่ขายมาเรียก ตอนนี้ต้องไปแจ้งความไหม
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ไปอ้น เพิ่งมาถ่าย เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ปังปังปัง โดไปเลย
ไปโดโด เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
40ทุกเดือน
ตอนนี้มาถึง
วัดห้อง
วัดที่สองนะครับ วัด ทองคำเราจะมายืมเงินเจ้าแม่กวนอิมกันนะครับผม ไปครับอย่าลืมนะครับ เข้าวัดก้าวเท้าซ้ายเข้าก่อนนะครับผม
ทางไหนคือเท้าซ้ายพี่ขวามือ
ถึงแล้วก็ ไปด้านขวานะครับ ซื้อธูปซื้อเทียนนะครับ แล้วก็จะ มาเขียนชื่อด้านหลังนะครับผมธูปเทียนแล้วก็ จะมาจุดเทียนกัน กลางวันนะครับเป็น
เดินมาได้ไหมจากบางกอก
อะไรอ่ะ
เดินได้พี่แต่ก็
อันนี้มื้อกลางวัน
ต้องกินสี่คนนะ
ร้านอาหาร local นะครับ น้องมดพามา
จานใหญ่มากกินได้ทั้งหมู่บ้าน
มื้อกลางวันกันเลยครับ อันนี้สั่งอะไรนะเจ๊เล็ก
โอ้โหเบอร์อะไรวะ
ไม่ใช่อะไรเสฉวน
เสฉวนเสฉวนเสฉวนฉงชิงฉงชิง
ฉงชิงไม่ใช่เหรอ
ชงชิ
เขาน่ากินอ่ะฉันก็บวม
ไอเส้น
จะไปเส้นเขาบวม
มันสำปะหลัง
เหมือนหน้าบัวเหมือนหน้าบัวเหมือนหน้า
เรา
ตอนนี้เรา
มาถึงวัดที่ 3 ของวันนี้แล้วนะครับ
วัดนี้ชื่อว่าวัดอะไรครับ
หวังต้าเซียนหรือว่าหวังไทซิน
ครับ ซิน
นั่นเอง อันนี้เป็น วัดใหญ่ ของที่ฮ่องกงนะครับ มีแก้ปีชง
แล้วก็
แล้วก็มี
แล้วก็ขอเรื่องความรักใช่ไหม
ใช่การงานก็ได้เหมือนกัน
โอเค
ที่นี่ขออะไร ขอคู่ครับ
ขอความรัก
ขอความรักเหรอ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ
อยากได้อะไรคะคนนี้อยากได้อะไรคะ
ครูสอนแบบ
ครูสอนแบบ
ก่อนเข้านะครับเราก็ต้องมา ลูบจมูกนะครับ กับลูบขาของปีเสียตัวเมียก่อนนะครับผม เราไหว้ที่วัดหวังต้าเซียนเสร็จแล้วนะครับ ก่อนออกเราก็ลูบ ที่ปีเสียนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งตัวผู้นะครับในทางฝั่งขาออก เฮงๆครับ ตอนนี้มาถึง วัดที่ 4 ของวันนี้นะครับ เราแวะมาไหว้ วัดเจ้าพ่อกวนอูก่อนนะครับ ตอนนี้ ถึงวัดที่ 5 ของวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น วัดสุดท้ายของวันนี้นะครับ วัด แชกงหมิว ไหว้แชกงกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรา นี่ มีกังหันมาด้วยน่ารักมากเลย เดี๋ยวไปไว้ที่ห้องนะครับไปที่บ้านเราโอเคครับผม ปัดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
อีกที่หนึ่ง
ทุกๆคนใครดูขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเฮงๆสาธุสาธุสาธุ นี่ ได้มาแล้วนะครับ เฮที
มา
องุ่น grape อะไรนะ
Grape อะไรอ่ะ original อ่ะ
Grape Original Boom Boom Grape ลองกินดู
ได้มาจากไหนได้มาจากไหน
อะไร Mister Soft อะไรไม่รู้นะ เขาบอกว่า รถมันจะวิ่งไปเรื่อยๆมันจะไม่มีจุดขายประจำถ้าเราเจออ่ะเราอยากกินเราก็ต้องซื้อเลยใช่เพราะเขาจะไม่บอกว่าจะวิ่งไปจุดไหน13 เหรียญ
โอเค เดี๋ยวให้ดู
ประมาณ 60 บาท
ชิม
เดี๋ยว2-3 วันก่อนนะเพราะว่าเรา
ไกด์เราวันนี้กินอะไรไปแล้ว
เทียว
ชาเขียวโล
ทีเอลบอมเหรอ กินชาเขียวโลไปเป็นไงบ้างคะ
อยู่ดี
ก็ดีครับ
ทีเอลมายัด
อร่อยไหมคะ
ทีเอลยัดน้ำให้ลูกทัวร์ถือค่ะ
แล้วเมื่อคืนสองคนนี้สรุปยังไงกันนอนด้วยกันยังไง
อันนี้ไม่เที่ยวกระโด
นอนแล้ว นอนปรึกษาเรื่องชีวิต
อ๋อ เอาดีๆเอาดีๆทำอะไรกันไหม
ใช่
เที่ยวกระโดไม่มี
ไม่ทำ
ฮะ
จับแล้วไม่แข็ง
ไอ้นี่ กลัวไม่ถึงหมอน
เช็คแล้วไม่แข็ง
1 นาทีหลับเลยกลนด้วย
ใครโกน
อาจจะดังแบบ
เธอโกน
พี่
อ้าวเริ่มตีกันเริ่มตีกัน
เธอโกนเดี๋ยวฉันจับ ไอโดกนเนี้ย
ตบตี
ขนาดนั้นเชียว
อีกทีอีกทีอีกทียังไงนะ ทำไมหน้าหล่อเลยทำไมทำอย่างเงี้ย
ดังนี้เลยเหรอ
จริงดังเงี้ย
เกินไปเกินไปเกินเบอร์เกินเบอร์
เดี๋ยวไม่เชื่อ
ตอนนี้เรามาถึงร้านดังอีกร้านหนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็น ชื่อร้านอะไรไม่รู้ แต่ว่าเป็นเสี่ยวหลงเปาทอด ได้มิชลินปี 2024 คนเยอะมากมาต่อคิว
ร้านนี้เรา
เราดูนะครับว่า จะอร่อยหรือเปล่า
อันนี้คุณรออะไรคะคุณพรชัย
รอ
หน้าคุณพรชัยบาน
เสี่ยวหลงเปาทอดมั้งใช่ปะ
เอออบ
คิวยาวมาก
เออเป็นร้านนี้มีได้มิชลินนะคะ
แถวยาวมาก เพราะว่าร้านนี้เขา มิชลินด้วย
เดี๋ยววันนี้ดูรีวิวมาเขาบอกว่าเป็น signature bun กับ black truffle ที่มันอร่อย เรามากินสองรสชาตินี้ รสชาติอื่นไม่กิน
นี่ เมนู
In Thailand recommend the signature bun เห็นป่ะ แต่เบอร์สองอะมันจะเป็น with shrimp ก็มันคือมันจะมีกุ้งก็คือสองเพราะฉะนั้นอันแรกมันจะไม่มีกุ้ง
อ๋อเพราะฉะนั้น แล้วเราก็ถ้าเกิดเราแพ้กุ้งเราก็ไม่ต้องสั่งกุ้ง โอเค
ใช่ Thank you. Okay. Okay, thank you. ได้ไปแล้ว
ได้มาแล้ว อันนี้เป็น Black Truffle
ทรัฟเฟิล เป็น original ป่ะไปลองกินกัน
Original ป่ะ
ยืนกินตรงนู้นป่ะ
อ่ะ อันนี้มีอะไรบ้าง
มีที่ยืนกินนะ
เอาไปให้แม่เอามาให้แม่ไหมพอดีถึงแม่แล้วเย็นพอดี
Original ไม่ก็พวกเราลองกินก่อนไง หรือไง
2025เขามานั้นใช่ไหม
เอ้ยปลาคนนี้เลย
ดีป่ะมึงอะ
โอ้โหย
กัดแล้วก็ดูดน้ำก่อน
แล้วดูปากแล้ว
ดูน้ำด้วย
ดูดน้ำแล้วค่อยกิน
ดูปาก
ก็ใช่ไง
อร่อยอร่อย
โอ้โหเนี่ย
เจ๊เป็นไงเจ๊เป็นไง
อร่อยอร่อย
โอ
ก็คือจริงๆแล้วเป็นขนมที่กินข้างทางอะมันจะอร่อยนะอย่างแบบทัดไข่หรือว่าพวกเนี้ยนะแต่ข้าวนี่ยังไม่เจออะไรอร่อยเลยนะ
้ยทุกคนบอกอร่อย
ไป
ไปต่อ
เอาไปสามนะครับ เรามากิน
อันนี้จิ๊กโชว์นะไม่ใช่
ติมหัววานนะครับผม
เอามาใหม่
ไอ้จิ๊กโชว์เนี่ย
ฮะเก๋าหมูแดง
ของแท้
อร่อย
ซาลาเปาหมูแดงทอด
อร่อยอยู่
โดโดเรานอนที่ไหนนะ
ขนมจีบกุ้ง โอเค
Holiday Inn Bangkok
วันที่สามนะครับ วันนี้วันสุดท้าย ของทริปนี้ มากิน เกี๊ยวน้ำบะหมี่ เป็นไงมะ ชิมยัง อร่อยป่ะยังเหรอ
ยังไม่ชิม
อร่อยไหมครับมา ที่นี่ร้านนี้มา
น้ำซุปมันก็ใช้ได้อร่อย
สุดยอดอร่อย
อร่อยอร่อย
จะได้นะ ซุปเป็นไงอร่อยโอเค
เยี่ยม
มากินอันนี้ก่อนเดินทางไปไหว้พระใหญ่ที่หนองปิงนะครับผม อร่อยไหมครับแม่ ร้านนี้อร่อยนะครับ เดี๋ยว
ใหญ่มาก
อะไรนะ
ชามใหญ่มาก with noodle เปล่า
บอกฉันบอกเอา noodle ด้วย
เออนี่ก็ไม่มีเส้น
ตอนนี้เราถึง cable car
Cabin cable car
ที่จะไปหนองปิงกันนะครับ
ที่เป็นหนองปิงนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมแนะนำให้ซื้อผ่าน agent มา
ใช่
เช่น Klook Get Your Guide หรือไม่ก็ ทางเว็บไซต์โดยตรงก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องต่อคิวยาว
ไม่งั้นคิวยาวมากเลยนะ
เราจะได้ fast track ว่ะ
แล้วเราก็ใช่อันนี้ของเราเป็นไหนเพิ่งมาดู
ใช้เวลาไม่10 นาที
นี่
มันจะเขียนว่า round trip เป็น Crystal Cable ใช่ไหม
ใช่
มันก็จะไวกว่าไม่งั้นเราต้องมาซื้อคิวเมื่อกี้รอ 30-40 คนได้นะ อันนี้เราก็
ใช่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่
เมื่อกี้เราเดินผ่านเข้ามาเลย
ใช่ เรามาเราก็มาเลยเร็วมากแค่ 2-3 นาที
เราแบบนั่ง first class เลย
โอเค
fast track
เดี๋ยวเรา
fast track แบบ
ไปหนองปิงครับไปเจอกันที่พระใหญ่
นี่สวยนะตรงนี้
ตรงนี้แบบได้เลยแบบยืนอยู่บนรถ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อันนี้ใช่ไหม ขยะ
เออไปเกาะใช่มันเอาดินลงดินมาถม
ตอนนี้เรา ถึงแล้วนะครับ องค์พระใหญ่หนองปิง ลงมาจากเคเบิลตอนนี้ที่อยู่ที่ หมู่บ้าน เล็กๆก่อนเข้าไปถึงพระใหญ่ กำลังเดินไปที่องค์พระใหญ่ครับปะเดี๋ยวไปกัน
เป็นของสัตว์
ตอนนี้เราไหว้พระที่หนองปิงเสร็จแล้วครับไหว้พระใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยว กำลังจะ ลง cable car ไป outlet ตรงใกล้ๆสนามบินนะครับเขาบอกว่ามีของถูกเยอะ
ใช่
เราจะไปดูกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสนามบินแล้วครับ โอเคครับ
ไปครับ ABCP
ที่คนเดียวน่าจะนั่งกระเช้าเล็กๆ เขาเหมาไงเขา
เบคเฮาส์นะครับ ที่ City Gate Outlet นะครับ โอเค เป็น
ชิม
ทาร์ตไข่เจ้าดังอีกเจ้าหนึ่ง เป็นไง อร่อยปะ
ก็ได้เนาะ
กับแฮชแท็กบีไหนอร่อยกว่า ชอบไหนกว่า
คล้ายๆกันเนาะ
ชอบอันนี้
ชอบอันนี้เหรอ ชอบเบคเฮาส์เหรอ
อันนี้มีความ อันนี้มีความนุ่มกว่า
แล้วไหนอร่อยกว่า
แฮชแท็กบีเพราะว่ามันมีน้ำตาลอยู่ข้างบน
แฮชแท็กบีแฮชแท็กบี อ้นชอบเบคเฮาส์
คาราเมลอะ
หอมกว่าเรานิดนึง
อ่ะเดี๋ยวฉันกินดูดิ
ระหว่างแฮชแท็กบีกับ
อันนี้นิ่มกว่า
ชอบอันนี้ป่ะ
อันนี้นวลกว่า
แฮชแท็กบีอร่อยกว่า
น้ำตาลไหม
เนอะ แต่ก็อร่อยทั้งสองร้านนะ อร่อยทั้งสองร้านกินได้โอเค
KFC
KFC เหรอ
ใครแวะมาที่ Hong Kong ก็มากินกันได้นะครับ